สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ฉันมีเรื่องราวยาวๆจะเล่าให้ฟัง เรื่องที่มันฝังลึกอยู่ในใจ เรื่องที่บางครั้งฉันยังรู้สึกว่า มันไม่เคยจบเรื่องของจาตุมหาราชิกา ดินแดนนอที่ว่ากันว่า อยู่ตรงรอยต่อระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ แต่เชื่อฉันเถอะ มันไม่ใช่แค่ตำนาน มันเหมือนเงาที่ตามติด เหมือนเสียงกระซิบที่ไม่เคยเงียบ ฉันชื่อแพร เรื่องนี้เริ่มจากตอนที่ฉันยังเด็ก ยายของฉันชอบเล่านิทาน แต่มีคืนหนึ่ง คืนที่ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าดังครืน ยายนั่งข้างเตียง มือจับมือฉันแน่น แล้วเริ่มเล่า แพรเอ๋ย จาตุมหาราชิกา มันไม่ใช่สวรรค์ที่สวยงามอย่างที่คนคิด มันมีมุมมืด มีบางอย่างงอที่ซ่อนอยู่ในเงา และบางครั้งมันเรียกหาคนจากโลกนี้ตอนนั้นฉันกลัวจนตัวสั่น คิดว่าเป็นแค่นิทานหลอกเด็ก แต่พอโตขึ้น ฉันเริ่มรู้ว่า เรื่องของยายมันไม่ใช่แค่นิทาน หลายปีต่อมาฉันย้ายไปอยู่ที่บ้านเก่า บ้านไม้สองชั้นที่พ่อซื้อมาในราคาถูกจนน่าสงสัย มันดูขลังมีกลิ่นอายของอดีต แต่ก็มีอะไรบางอย่างเหมือนมีสายตาคอยจ้องมอง คืนแรกที่นั่น ฉันฝันฝันถึงเมืองที่สวยเกินจริง ปราสาททองคำสูงตระหง่าน แม่น้ำใสราวกระจก แต่ผู้คนในเมืองนั้น หน้าตาเหมือนศพ ตาของพวกเขาว่างเปล่า เหมือนไม่มีวิญญาณ ฉันตื่นขึ้นมากลางดึก หัวใจเต้นแรง แล้วได้ยินเสียงเสียงกระซิบเบาๆ มา มาหาเราสิ ฉันคิดว่ามันแค่ฝันร้าย หรืออาจจะเป็นลมพัดผ่านหน้าต่าง แต่คืนต่อมาเสียงนั้นดังชัดขึ้น มันมาจากชั้นล่าง ฉันกลัวแต่ความอยากรู้มันมากกว่าฉันค่อยๆเดินลงบันได ทุกก้าวมันเย็นจนสั่น เหมือนมีหมอกบางๆลอยรอบตัว แล้วฉันเห็นเงาคนยืนอยู่หน้าประตู เขาไม่หันมานะ แต่ฉันรู้ว่าเขารู้ว่าฉันอยู่ตรงนั้น เธอเป็นใครฉันถามเสียงฉันสั่น เขาค่อยๆหันหน้า หน้าตาเหมือนคนในฝัน ตาว่างเปล่า ปากยิ้ม ยิ้ม ที่ทำให้ฉันขนลุก จาตุมหาราชิการอเธออยู่ หนักแล้วร่างเขาก็หายไปเหมือนละลายเข้ากับอากาศ หลังจากนั้นฉันเริ่มค้นหาความจริง ฉันไปถามคนในหมู่บ้าน ลุงคนหนึ่งเล่าให้ฟังบ้านนี้เคยเป็นของหมอผี หมอผีที่เชื่อว่าเขาสามารถเดินทางไปจาตุมหาราชิกาได้ เขาทำพิธีต้องห้าม พิธีที่เปิดประตู ประตูที่ไม่ควรถูกแตะต้อง เด็กสาว อย่ายุ่งกับมันเลย มันไม่ใช่ที่ของมนุษย์ ลุงเตือน แต่ฉันหยุดไม่ได้ ฉันอยากรู้ทำไมฉันถึงฝันถึงเมืองนั้น ทำไมฉันถึงได้ยินเสียงเรียก ฝันเริ่มบ่อยขึ้นทุกคืน ฉันเห็นปราสาททองคำ เห็นผู้คนที่เดินไปมา แต่ยิ่งฝัน ฉันยิ่งรู้สึกว่า มีบางอย่างดึงฉันเข้าไป เหมือนวิญญาณฉันกำลังถูกดูดออกจากร่าง คืนหนึ่ง ฉันตื่นมาแล้วพบว่า ตัวเองยืนอยู่หน้าประตูบ้าน มือจับลูกบิด แต่ฉันจำไม่ได้ว่าเดินมาถึงตรงนี้ได้ยังไง ฉันกลัวมาก แต่ก็รู้สึกถึงแรงดึงดูด เหมือนมีอะไรรอฉันอยู่อีกฝั่ง ฉันเริ่มขุดค้นพบบันทึกเก่าในห้องใต้หลังคาบันทึกของหมอผีคนนั้น เขาเขียนว่า จาตุมหาราชิกาไม่ใช่สวรรค์ มันเป็นคุก คุกที่ขังวิญญาณที่ไปต่อไม่ได้ และถ้าใครก้าวว่าเข้าไปจะไม่มีวันกลับมา ทำไมฉันถามตัวเอง ทำไมฉันถึงถูกเลือก บันทึกนั้นมีคำเตือน อย่าตอบรับคำเชิญ เพราะเมื่อประตูเปิดมันจะไม่ปิด คืนที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปฉันฝันอีกครั้ง แต่คราวนี้ฉันไม่ได้เป็นแค่ผู้ชม ฉันเดินเข้าไปในปราสาท มีผู้หญิงคนหนึ่งรออยู่ เธอสวย สวยจนน่ากลัว ยินดีต้อนรับ เจ้าคือคนที่เรารอคอยเสียงเธอเหมือนลม เย็นจนขนลุก ฉันถามว่า ฉันต้องทำอะไรเธอยิ้ม อยู่ที่นี่ อยู่กับเราตลอดกาล ฉันสะดุ้งตื่นแต่สิ่งที่ทำให้ฉันแทบช็อกคือฉันไม่ได้อยู่ในห้องนอน ฉันยืนอยู่ในป่า ป่าที่ไม่เคยเห็นหมอกหนาทึบล้อมรอบ และฉันได้ยินเสียงเสียงนับร้อยกระซิบ อยู่กับเรา อยู่กับเราฉันวิ่งวิ่งสุดชีวิตจนเห็นแสงสว่าง และตื่นขึ้นบนเตียงเหงื่อท่วมตัว ฉันย้ายออกจากบ้านนั้น แต่ความรู้สึกนั้นยังตามมาทุกคืน ฉันรู้สึกเหมือนมีคนจ้อง เหมือนมีอะไรรอฉันในเงามืด ฉันคิดว่านั่นคือจุดจบ แต่ไม่ใช่ เพราะต่อมาฉันได้ยินเรื่องของคนอื่น คนที่เจอเรื่องคล้ายกัน และมันทำให้ฉันรู้ว่า จาตุมหาราชิกา มันไม่ได้เลือกแค่ฉัน ฉันชื่อนิด ฉันเป็นครูในหมู่บ้านเล็กๆ หมู่บ้านที่เงียบสงบ แต่มีข่าวลือ ข่าวลือเกี่ยวกับศาลเก่าแก่ หลังวัดคนในหมู่บ้านบอกว่า ศาลนั้นเชื่อมกับจาตุมหาราชิกา ฉันไม่เคยเชื่อคิดว่าเป็นแค่เรื่องงมงาย จนกระทั่งเด็กนักเรียนของฉันชื่อไอซ์ เขาหายตัวไป คืนก่อนที่ไอซ์จะหาย เขามาหาฉันที่บ้าน หน้าตาเขาซีดเผือด ครูผมฝันถึงเมืองแปลกๆ มีปราสาททองคำ มีคนเรียกผม เขาบอกว่า ผมต้องไป ฉันพยายามปลอบเขา บอกว่าเป็นแค่ฝันแต่ลึกๆ ฉันรู้สึกถึงความหนาว เหมือนมีอะไรไม่ดีกำลังมา วันรุ่งขึ้น ไอซ์ไม่อยู่ที่โรงเรียน ไม่มีใครเห็นเขาอีกเลย ฉันเริ่มสืบไปถามคนเฒ่าคนแก่ เขาบอกว่า ศาลนั้นเคยถูกใช้ในพิธีโบราณ พิธีที่เรียกวิญญาณจากจาตุมหาราชิกา มันไม่ใช่แค่ศาลนะ มันคือประตูยายคนหนึ่งบอก ฉันไม่รู้จะเชื่อหรือไม่แต่คืนนั้น ฉันฝันฝันถึงไอซ์ เขายืนอยู่ในเมืองทองคำ ตาของเขาว่างเปล่า ครูช่วยผมด้วย เขาพูดแล้วร่างเขาก็หายไป ฉันตื่นขึ้นมา รู้สึกเหมือนหัวใจหยุดเต้น ฉันตัดสินใจไปที่ศาล มันมืดเงียบแต่มีกลิ่นแปลกๆ กลิ่นเหมือนดอกไม้เน่า ฉันจุดธูปอธิษฐาน ขอให้ไอ้ปลอดภัย แต่ตอนนั้นฉันได้ยินเสียงเสียงหัวเราะ หัวเราะที่ไม่ใช่ของมนุษย์ มา มาร่วมกับเราฉันหันไปมอง แต่ไม่มีอะไร มีแค่เงา เงาที่ขยับในความมืด ฉันวิ่งกลับบ้าน กลัวจนตัวสั่น ตั้งแต่นั้นมาฉันย้ายออกจากหมู่บ้าน แต่ฉันยังฝันถึงไอ้ฝันถึงเมืองนั้น และทุกครั้งฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างตามฉันมา ฉันไม่รู้ว่าไอซ์ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ฉันหวังว่าเขาจะไม่ติดอยู่ในที่นั้น ในจาตุมหาราชิกา ฉันชื่อมิน ฉันเป็นนักเขียน ฉันเคยได้ยิน เรื่องจาตุมหาราชิกาจากเพื่อนเขาบอกว่า มันเป็นแรงบันดาลใจที่ดีสำหรับนิยายสยองขวัญ ฉันหัวเราะคิดว่าเป็นแค่เรื่องแต่ง แต่เมื่อฉันเริ่มเขียนทุกอย่างเปลี่ยนไปฉันเริ่มฝันถึงเมืองทองคำ ฝันถึงผู้คนที่ไม่มีดวงตา และทุกครั้งที่ตื่น ฉันพบว่า เรื่องที่ฉันเขียนมันถูกเพิ่มเติม ด้วยลายมือที่ไม่ใช่ของฉัน ฉันกลัวแต่ก็หยุดเขียนไม่ได้ เหมือนมีอะไรบังคับฉัน คืนหนึ่ง ฉันตื่นมาแล้วพบว่า ตัวเองนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ มือฉันพิมพ์อะไรบางอย่าง มิน มา มาเป็นส่วนหนึ่งของเราฉันกรีดร้อง ปิดคอมทันที แต่หน้าจอมันสว่างขึ้นเอง และแสดงภาพภาพของปราสาททองคำ และผู้หญิงคนหนึ่ง เธอยิ้ม เจ้าเขียนเรื่องของเรา เจ้าจะต้องอยู่กับเรา ฉันเผางานเขียนทั้งหมดย้ายไปอยู่เมืองอื่น แต่ทุกครั้งที่ฉันหลับ ฉันยังเห็นเมืองนั้น เห็นผู้หญิงคนนั้น และได้ยินเสียงเสียงที่บอกว่า เจ้าไม่อาจหนีได้ฉันไม่รู้ว่าฉันทำอะไรผิด หรือทำไมฉันถึงถูกเลือก แต่ฉันรู้ว่า จาตุมหาราชิกา มันไม่ปล่อยฉันไปง่ายๆ ฉันชื่อแก้ว ฉันเป็นนักศึกษา ฉันเคยไปทัศนศึกษาที่วัดเก่า วัดที่ว่ากันว่า มีประตูสู่จาตุมหาราชิกา ฉันไม่เชื่อคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าสนุกสนุก แต่คืนนั้น ฉันฝันฝันถึงเมืองที่สวยงาม แต่เต็มไปด้วยเงา มีคนยืนรอฉัน แก้ว เจ้ามาถึงแล้ว ฉันตื่นขึ้นมาพบว่าตัวเองยืนอยู่ในโบสถ์ โบสถ์ที่มืดมิด และมีเสียงกระซิบ อยู่กับเราตลอดกาล ฉันเล่าให้เพื่อนฟังแต่ไม่มีใครเชื่อพวกเขาคิดว่าฉันเครียด แต่ฉันรู้มันไม่ใช่แค่ฝัน เพราะหลังจากนั้น ฉันเริ่มเห็นเงา เงาที่ตามฉันไปทุกที่และทุกคืน ฉันรู้สึกเหมือนถูกดึง ดึงไปยังที่ที่ฉันไม่รู้จัก ฉันไปหาพระขอให้ช่วยท่านให้ยันมา แต่ยันนั้นมันไม่เองในคืนหนึ่ง และฉันได้ยินเสียง ไม่มีอะไรปกป้องเจ้าได้ ฉันชื่อลิน ฉันเป็นพยาบาลทำงานในโรงพยาบาลเล็กๆ มีอยู่วันหนึ่ง มีคนไข้ชรามานอนรักษาตัว เขาดูอ่อนแอ แต่ตาของเขามีแววแปลกๆ คืนนั้น เขาจับมือฉัน แล้วกระซิบ เด็กสาว อย่าไปจาตุมหาราชิกา มันไม่ใช่ที่ของคนเป็นฉันตกใจ ถามว่าเขาหมายถึงอะไร แต่เขาหลับไป และเช้าวันต่อมาเขาเสียชีวิต แต่สิ่งที่ทำให้ฉันสยองคือ บนแขนของเขามีรอยสัก รอยสักที่เหมือนปราสาททองคำ ตั้งแต่นั้นมาฉันเริ่มฝัน ฝันถึงเมืองที่เขาเตือน ฉันเห็นผู้คนที่ยิ้ม แต่ยิ้มของพวกเขา มันเย็นชา ฉันพยายามบอกตัวเองว่ามันแค่ฝัน แต่คืนหนึ่งงอน ฉันตื่นมาแล้วพบว่ามีรอยขีดข่วนบนแขน รอยที่เหมือนถูกเล็บขูด และฉันได้ยินเสียงเสียงกระซิบจากมุมห้อง เจ้ามาแล้ว เจ้ามาแล้ว ฉันย้ายออกจากเมืองนั้น แต่ความรู้สึกนั้น มันยังอยู่ เหมือนมีอะไรรอฉัน รอในความมืด ฉันชื่อน้ำ ฉันเป็นช่างภาพ ฉันชอบถ่ายภาพสถานที่ร้าง วันหนึ่ง ฉันไปที่โรงเรียนเก่า ที่ถูกทิ้งร้าง มันมีข่าวลือว่า โรงเรียนนี้เคยมีครูหายตัวไป ฉันไม่คิดอะไรมาก แค่ต้องการภาพสวยๆ แต่ตอนที่ฉันถ่ายภาพในห้องเรียน กล้องของฉันจับภาพอะไรบางอย่าง เงาคน เงาที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น ฉันดูภาพในกล้อง และเห็นเมืองทองคำ ปรากฏอยู่ในพื้นหลัง คืนนั้นฉันฝันฝันว่าฉันยืนอยู่ในเมืองนั้น มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เธอจูงมือฉัน พี่อยู่กับหนูนะเสียงเธอน่ารัก แต่ตาเธอมันว่างเปล่า ฉันตื่นขึ้นมา พบว่ากล้องของฉันเปิดเอง และมีภาพใหม่ ภาพของฉัน ยืนอยู่ในเมืองทองคำ ฉันทำลายกล้องทิ้ง แต่ภาพนั้น มันยังอยู่ในหัวฉัน และทุกคืนฉันได้ยินเสียงเด็กผู้หญิง พี่มาหาหนูสิ ฉันชื่อฝน ฉันเป็นนักโบราณคดี ฉันเคยขุดค้นที่วัดร้าง พบโลงศพโบราณ ภายในมีกระจก กระจกที่สลักคำว่าจาตุมหาราชิกา ฉันคิดว่าเป็นแค่ของเก่า แต่คืนนั้น ฉันเห็นภาพในกระจกภาพของเมืองทองคำ และมีคนยืนอยู่เขามองฉัน เจ้ามองเห็นเรา เจ้าจะต้องมาฉันโยนกระจกทิ้ง แต่คืนต่อมา กระจกนั้นมันกลับมาอยู่ในห้องฉัน และทุกครั้งที่ฉันมอง ฉันเห็นเมืองนั้น เห็นผู้คนที่เรียกฉัน ฉันชื่อหยด ฉันเป็นนักดนตรี ฉันเคยเล่นเปียโนในโรงละครเก่า คืนนั้น ฉันได้ยินเสียงเสียงเหมือนคนร้องเพลง แต่เป็นภาษาที่ฉันไม่รู้จัก ฉันหยุดเล่น แต่เปียโนยังดังต่อ และฉันเห็นเงา เงาของผู้หญิงในชุดโบราณ เธอร้องเพลง จาตุมหาราชิกา ดินแดนแห่งนิรันดร์ ฉันวิ่งออกจากโรงละคร แต่เสียงนั้นมันตามฉันมา และทุกครั้งที่ฉันเล่นเปียโน ฉันได้ยินเธอได้ยินเสียงเรียก ฉันชื่อใบ ฉันเป็นนักข่าว ฉันเคยทำข่าวเกี่ยวกับหมู่บ้านที่คนหายตัวไป ชาวบ้านเชื่อว่า จาตุมหาราชิกาเป็นสาเหตุ ฉันไม่เชื่อคิดว่าเป็นแค่ความงมงาย แต่คืนหนึ่ง ฉันฝันฝันถึงเมืองทองคำ และมีคนบอกฉันว่า เจ้ามองหาความจริง เจ้าจะพบเราฉันตื่นขึ้นมา พบว่าโน้ตบุ๊กของฉันเปิดเอง และมีข้อความมา มาเดี๋ยวนี้ ฉันหยุดทำข่าวนั้น แต่ความรู้สึกนั้น มันยังอยู่เหมือนมีอะไรรอฉัน ฉันชื่อดาว ฉันเป็นนักเดินทาง ฉันเคยไปที่ถ้ำลึก ถ้ำที่ว่ากันว่า เป็นทางเข้าสู่จาตุมหาราชิกา ฉันคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่า แต่ในถ้ำนั้น ฉันเห็นภาพสลัก ภาพของเมืองทองคำ และได้ยินเสียงเสียงที่เรียกชื่อฉัน ดาว เจ้ามาถึงแล้ว ฉันวิ่งออกจากถ้ำ แต่ตั้งแต่นั้นมาฉันฝันถึงเมืองนั้นทุกคืน และรู้สึกว่ามีอะไรตามฉันมา ตอนนี้ฉันยังอยู่กับความกลัวเรื่องของแพรของนิด ของมิน ของแก้ว ของลิน ของน้ำ ของฝน ของหยด ของใบ และของดาว มันเหมือนเรื่องที่ไม่มีวันจบ ถ้าคุณเคยฝันถึงเมืองที่ไม่เคยเห็น หรือได้ยินเสียงเรียกในความมืด ระวังไว้นะคะ เพราะบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่ฝัน จาตุมหาราชิกา มันอาจจะรอคุณอยู่ และเมื่อมันเรียก มันจะไม่หยุด